สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มาต่อเป็น EP ท้ายนะคะ ในตลาดนัดพี่ผ้าไหมวันนี้นะคะ ทุกคนเนาะก็ สงสัย วิดีโอจะเต็มแล้วแหละเพราะว่าเรายังไม่ได้ลบเลยนะคะทุกคนก็คงจะเป็น EP สุดท้ายแล้วกันในกับ EP นี้ในวันนี้นะคะก็ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ตอนนี้เราอยู่ณฐาผ้าไหมสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปจบที่ร้าน พิมพ์ทองผ้าไทยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นณฐาผ้าไหมสุรินทร์นะคะร้านณฐาผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมสวยงามอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นี่นะคะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาทุกคนทุกท่านมาเยี่ยมชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะสวยๆให้กับได้เลือกมากมาย เนี่ยผ้าไหมนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะเราเดินต่อนะคะทุกคนแม่เสาเดินมาถึงนี่
เดินไปเลาะ
เดินเลาะเละนะคะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นหลายๆร้านเลยนะคะ นี่นะคะแล้วเราจะไปจบร้านพิมพ์ทองผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคน นะคะเนี่ย ก็ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นพวกผ้าแต่ค่ะแม่นวลสวัสดีค่ะ นะคะ โอเคค่ะแม่นวลจ้ะจ้ะ เนี่ยร้านสุดท้ายนะคะวันนี้สุดท้ายในคลิปวันเสาร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมก็จะเป็นร้านพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะคะร้านพิมพ์ทองผ้าไทย ไหมสุรินทร์นะคะก็ วางทุกวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะอยู่โซนทิศใต้มุมแรกเข้ามาเราก็จะเจอร้านใหญ่เลยเป็นศูนย์รวม ผ้าไหมแฟชั่นผ้าไทยสวยงามนะคะน้องพิมพ์กำลังขายอยู่นะทุกคน นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ โน่นเลือกผ้าไหม สีแหววๆนะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นร้านสุดท้ายใน วิดีโอนี้นะคะทุกคนเนาะ พิมพ์ทองผ้าไทยนะคะ นี่นะคะสวยงาม เป็นร้านผ้ายอดนิยมนะคะ นี่ผ้าไทยให้เลือกมากมายนะคะ นี่จะเป็นกระโปรงถ้าชอบเป็นกระโปรงชอบเป็นเสื้อหรือว่ากางเกงมีให้เลือกเลยนะคะแล้วก็มีเสื้อชุดผ้าไทยนะคะ อันนี้ สวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีอีกรอบสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะถ่ายคลิปอีกรอบก่อนนะคะ น้องพิมพ์ขายของอยู่นะคะเดี๋ยวเราไม่รบกวนแขกก็เดี๋ยวดูว่าความยอดนิยมก็จะคึกคักประมาณนี้นะทุกคนน้องก็จะขายร้านอยู่ตรง โรงพยาบาลหมออนันต์สวัสดีค่ะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะน้องพิมพ์กำลังขายของอยู่พี่ก็เลยไม่ได้รบกวนนะคะทุกคนเนาะเนี่ย ผ้านะคะ เราเอาร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายนะคะทุกคนเนาะในเสาร์นี้นะ ก็จะมาท่านผ่านไปผ่านมาก็มาเลือกได้นะคะหรือจะเป็นเสื้อไทยหรือว่าจะเป็นผ้าไหมเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอเค ยกขึ้นให้หน่อย เนี่ย สวยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผ้าต่อ ลายช้างนะคะสวยมากเลย สวยค่ะ
ใช่จ้ะ
หันให้ดูหน่อยได้ไหมคะ หันให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อจ้า ทีนี้หนูไปอยู่นครนายก
นะคะ
ก็เลยกลับมาสบาย
สวย
อ๋อ
หนูหันให้แม่ดูหน่อยได้ไหมลูก โอเคค่ะ
จ้ะ
อ๋อขออนุญาตทักทายนิดนึงสวัสดีค่ะมาจากที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากสังขะสุรินทร์ค่ะ
สังขสุรินทร์นะคะ
แต่ว่าไปเป็นผอ.ที่นครนายกมาอุดหนุนผ้าไหมสุรินทร์ของเรานะคะ
อ๋อ นะคะเอาเชิญชวนถึง FC ทางนครนายกเราชวนมาเที่ยวสุรินทร์ให้หน่อยนิดนึง
ค่ะ
ค่ะขอนิดนึง
ขอเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์มีสถานท่องเที่ยว มากมายนะคะแล้วก็เอกลักษณ์ของเรามีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นวัฒนธรรมสวยเขมรลาวนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็ได้มาชม ผ้าไหมสุรินทร์นะคะที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์สวยงามมากค่ะค่ะ
ค่ะ ท่านผอ.ไปอยู่นานหรือยังคะนครนายก
ไปอยู่2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วค่ะนะคะ
2 ปีแล้วก็ยังอยู่ที่นู่นนะคะแต่ว่านี่กลับมาเยี่ยมสุรินทร์ก็เลยมาอุดหนุนผ้าไหม
นะคะขอบคุณท่านผอ.มากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
นี่ก็เป็นสื่อกลางระหว่างสุรินทร์เราถึงนครนายกกันเลยนะคะทุกคนโอ้ เป็นคลิปสุดท้ายที่สมบูรณ์นะคะที่ได้ดีใจนะคะที่ได้เจอผอ.นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนโอเคนะคะทุกคน เพราะว่าคลิปเรามันก็จะจบแบบนี้ลืมเหรอ สงสัยใช่ลืมเดี๋ยวกลับไปเอาแล้วกลับไปเอา นะคะทุกคนนี่นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเสน่ห์ผ้าไหมสุรินทร์ดังไกลทั่วโลกนะคะดังไกลทั่วประเทศเราเลยนะคะทุกคนเนาะก็มาเลือกชมเลือกช็อปกันได้เลยนะคะ ก็เก็บวานมาอย่าลืมนะคะแวะผ่านไปผ่านมานะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์พิมพ์ทองผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์ท่านก็สามารถที่จะมาเลือกได้หรือว่าท่านที่จะโทรขออาจารย์โชคดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวยมากเลยนะคะ ร้านพิมพ์ทองผ้าไทย 0944746924 0944746924 นะคะก็ท่านสามารถที่จะโทรคุยกับน้องพิมพ์ได้เลยนะคะโทรคุยกับน้องพิมพ์ได้เลยตามที่เบอร์โทรที่แอด จะแจ้งเบอร์โทรให้ทราบทุกวันเสาร์เลยนะคะทุกคนก็มาได้เลยคุยเป็นกันเองตลอดเลยนะคะท่านอยากมาเห็นรอยยิ้มนะคะทักทายแม่ค้ากันก็มาได้นะคะ ก็ยิ้มเหมือนชื่อนะคะพิมพ์ทองยิ้มพิมพ์ใจกันไปเลยนะคะทุกคนสำหรับร้านนี้นะ โอเคนะ คะเนี่ยเสื้อนะคะเดี๋ยวเราจะเอาให้ถึง8 นาทีเลยเพราะว่าเราก็จะจบคลิปแล้วเราจะจบคลิปอยู่ที่ร้านคุณพิมพ์ทองผ้าไทยนะคะโอเคนะคะทุกคน คลิปสุดท้ายนะคะสวยมากนะคะผ้าไหมนะคะเป็นอยู่ในเกรด ผ้าไหมของน้องพิมพ์จะอยู่ในเกรดพรีเมียมเลยนะทุกคนก็ดูตัดเป็นชุดเนี่ยเป็นชุดลำลองหรือว่าท่านอยากได้เป็นชุดทีมชุดอะไรก็ได้หมดนะคะของสุภาพบุรุษของสุภาพสตรีมีให้เลือกกันครบเซตเลยนะคะทุกคนติดใจร้านน้องพิมพ์นะคะติดต่อสั่งเป็นทีมงานจัดครบได้เลยนะคะครบเซตเลยนะคะแวะไปนะคะถ้าวันธรรมดาน้องจะอยู่ที่ร้านตรงข้าม โรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะฝั่งทิศตะวันออกรวมแพทย์นะคะ ก็ถึงจะเป็นซอยเล็กๆแต่เสื้อผ้าไม่เล็กนะเล็กแต่ใหญ่นะคะทุกคนเราก็อยากไปดูไปติดต่อในร้านกันได้เลยเนี่ยชุดอย่างชุดนี้ราชปแตนนะคะชุดพิธีการ ของสุภาพบุรุษนะคะ นี่สวยงามนะคะ ตัดด้วยช่างฝีมือปราณีตเลยนะทุกคน ช่องตะวันรัศมีเลยจ้าดีใจนะเราดีใจที่ได้เผยแพร่ภาพน้องพิมพ์เพราะเสื้อผ้าน้องพิมพ์จะโดนใจคนทั่วโลกแบบมากๆเลยแล้วก็จะปังเกือบจะทุกคลิปเลยที่เรานำเสนอไปเพราะว่าเสื้อผ้าก็จะอยู่ในแบบมาตรฐานเลยนะคะทุกคนเป็นคลิปที่แอดมิน เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปผ้าไหมนะถ้าเราลงร้านพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์เนี่ยคนจะรุมมากเลยนะคะถึงเป็นหมื่นเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าร้านนี้ไกลแล้วนะคะไกลแล้วนะคะถือว่า แอดมินก็ เชียร์ทุกรอบนะคะทุกคนถึงว่าเราจะไม่ได้เจาะแต่ว่ารอบนี้เราเจาะเต็มร้านเลยเพราะว่าเราจะเว้นระยะ1อาทิตย์แล้วก็จะมาเข้าเจาะเต็มอีกสัก1อาทิตย์นะคะเพราะว่าก็จะแนะนำร้านยอดนิยมว่าร้านไหนที่ เป็นกันเองแล้วก็ต้อนรับลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะถือว่าแอดมินให้ถ้าเป็นคะแนน10ก็ให้เต็ม10นะคะไม่มีลบนะคะทุกคนก็ทุกอย่างนะคะไม่ได้ยอนะอันนี้พูดตามตรงเราเป็นสื่อด้วยเราไม่เอียงคือดีก็ว่าดีนะคะอยู่กันในเกตเราก็ว่าไปตามนั้นเลยนะคะทุกคนนะก็ เพื่อนๆก็มาสนับสนุนน้องพิมพ์กันได้นะคะหรือว่าจะโทรสั่งตามที่เบอร์เราบอกไว้นั้นนะคะทุกคนเนาะ ต่อรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ดีใจนะคะที่ได้มาแนะนำร้านพิมพ์ทองผ้าไทยในวันนี้นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทั่วไทยทั่วโลกนะคะสนับสนุนกันนะคะและมาเป็นกำลังใจให้กับร้านพิมพ์ทองผ้าไทยของเรานะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะชอบคลิปของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสนใจผ้าไหมผ้าไทยพิมพ์ทองผ้าไทยไหมสุรินทร์นะคะ เบอร์โทร 0944746924 0944746924 นะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไลฟ์นะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ